แนะนำอะไร
สวัสดีครับยอดธงชัย
ครับยอดธงชัยทีเด็ด99ครับ
ที่เด็ก99โอ้โหช่วงหลังมาดิสดเหลือหลายค่ายทีเด็ด99นี่น่าจะชนะมา10 กว่าคนแล้วมั้ง
ทุกวันเลยติดๆนะครับผม
ใช่ไหมทุกวันเลยเมื่อวานก็สัมภาษณ์เมื่อวานสัมภาษณ์
ทุกวันเลยที่
สุวรรณเล็ก
สวัสดีเล็กวันนี้มาสัมภาษณ์ใครนะ
ยอดธงชัยครับ
ยอดธงชัยทำไมวันนี้มาโหดมากเลยเพราะอะไรน้อง
ก็ด้วยความมั่นใจด้วยครับ
โอ้โหความมั่นใจ
ครับผม
พี่จีบอกไงก่อนเนาะ
ก็เฮียตีบอกไม่ต้องรีบครับให้
นี่ขนาดพี่จีบอกไม่ต้องรีบนะ แล้วน็อกได้
คือมวยพี่เดี๋ยวนี้พี่มวยเราอะพอเราจะต่อยกับใครใช่ไหมพี่เฮียจะเรียกนักมวยที่ต่อยทุกคน
ครับ
ก่อนขึ้นก่อนจะมาชกอะไปทวนสไตล์คู่ชกการต่อสู้แล้วเราจะแก้มาเหมือนวันนี้เราแก้หมัดกับเจาะยางต่อยท้องมันร้อย
โอ้
ใช่ครับ
วันนี้ทำสำเร็จเลยนะวันนี้นะ
ใช่ตอนนี้เราจะต่อยใครเราต้องทวนทุกตัวครับก่อนมา
ต้องทวนต้องทุกตัวก่อนเลย
วันนี้ก่อนชก พี่มนขึ้นไปทวน
พี่มนด้วยเอ้า
เนี่ยน้องโอมด้วย
พี่มนคือทวน
ถามพี่โอมพี่ครับ
ครับผม
เอ้าพี่เสี่ยโอมก็มาโอ้ยวันนี้มากันเต็มพิกัดเลยวันนี้
อาทิตย์เฮ้ย
ครับผม
โอ้ โห
full team full team
ไม่เสี่ยโอมอาชีพเท่าไหร่นี่
ก็20,000
20,000เหมือนเดิมครับผม
20,000 เมื่อวานก็20,000 วันก่อนก็20,000วันนู้นก็
ปกติครับ
อาทิตย์นี้โดนไปเท่าไหร่แล้วครับชนะทุกตัวทุกราย
มีตัง เฮียตีเฮียตี
เฮียตี
เฮียตีเฮียตีนู่นเฮียตีนู่น
ก็ คือช่วงนี้ก็น้องๆในค่ายก็14คนฮะที่ชนะ
ครับ
คนละ 20,000
โอ้โห
ครับแล้วก็
นี่ ร้อนแรงมาก
น้องชายผมบอกว่าเสียเงินไม่เป็นไรขอให้มวยชนะก็ดีใจแล้ว
ตอนนี้ก็ผมก็บอกน้องๆว่าตอนนี้ชัยชนะนี้เพื่อน้องๆผมนำโครงการถ้าน้องๆชนะ
ครับ
2,000 บาทผมจะนำไปมอบให้กับเด็กกำพร้าในนามของน้องๆ
โอ้
ต่อหนึ่งคนนะ
เพราะ
โห
ตอนนี้ก็ได้ 28,000 แล้วครับ
เรือ
ครับ
นี่คือ
กะว่าจะเอาไปทำวันเกิดเฮีย
ที่ไหน
โอ้โหนี่นอกจากว่าน้องชนะแล้วเนี่ย
ได้บุญด้วยว่าไป
ได้บุญด้วยนะได้บุญได้กุศลด้วย
ใช่ครับ
แต่ที่ผมคุยกันที่รู้ๆนะว่าอยากให้ไปวัดสวนแก้ว
ครับ วัดสวนแก้ว
เพราะมันมีแต่เด็กกำพร้า
วัดสวนแก้วหลวงพ่อพยอมนี่
ที่ว่าที่นักมวยเนี่ยที่นักมวยเนี่ยที่มันมาต่อยมันมีแต่เด็กกำพร้าต่อย
ไม่ยอมไหม
โอ้
มวยไงที่เฮียคุยกับผมนะ
อ๋อดีเลย
ต่อยอดนักมวยด้วย
อนาคตก็ดึงมาชกบ้างก็ได้
ใช่
ต่อยอดนักมวยด้วย
เงี้ยใช่
บางทีเราไปนัก
ครับ
เวทีเขาขาดเหลืออะไรเราก็ตรงนี้ไปเสริมซื้อนึ่งซื้อนวม
ใช่ใช่ใช่
โอ้
อะไรเงี้ย
เอ้าพี่ถ้างั้นนี่เอาเป็นว่าใครแฟนมวยที่เขาสนใจอยากจะร่วมอนุโมทนาบุญเนี่ยบอกได้บอกมาทางไหนเอา
ก็จริงๆแล้ว
มาร่วมทำบุญด้วยนี่
จริงๆแล้วผมว่าถ้าสะดวกที่ทำบุญก็สามารถตรงที่วัดได้เลยไม่ต้องผ่านโอมเพราะว่าตรงนี้ผมตั้งใจจะนำเงินก้อนนี้ไป
อ๋อที่วัดได้เลย
บริจาคให้น้องๆเพื่อวันเกิดของเฮีย
ที่5ครับ
ครับวันที่ 5 แล้วก็เอาน้องชัยชนะของน้องๆเนี่ยนะครับ
เอาล่ะครับ
เป็นตัวทำเงิน
ครับ
น้องๆชนะด้วยได้เงินอาชีพด้วยแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยแจกก็ได้
ดูจากผ้าใช่ไหม
ก็ได้เงินทำบุญด้วย
โอ้โหสุดยอดเลย
ใช่ ต่อยอดนะต่อยอด
20,000 ครับ 20,000 ไม่ของน้องไม่ได้หัก
ไม่ได้หัก
ครับผม
อ๋อ พี่อมเพิ่มไงเพิ่มไง
อ๋อ ผู้เสียสละประมาณนั้น
ก็เท่ากับ 22,000ถ้าใครชนะก็ 22,000
22,000 นะ 22,000
ใช่ครับก็อยู่ที่ตัวน้องเองถ้าน้องไม่ชนะก็ไม่ได้ตรงนั้น
โอ้โห เอาชื่ออะไรนะเนี่ย
ยอดธงชัย
ยอด
โอ้ยอด
ทีเด็ด 99ครับ
ธงชัย
ธงชัยขอโทษนะอันนี้สักเป็น อันนี้ทศกัณฐ์หรือว่าหนุมานเนี่ย
อันนี้เป็นเสือคาบดาบครับ
อ๋อเสือคาบดาบเหรอ
ลองออสมองผิด
ไม่ถูกทั้งสองอย่าง
เฮ้ย รองอสบามโอ้
ลองออสมองผิดหมดเลย
ไม่ถูกเลย แล้วอันนี้คือเรืออะไรฮะนี่
อันนี้เรือสำเภาครับ
โอ้
พี่ไป
มันแปลว่าอะไรครับแปลว่าอะไร
น้องไม่โทรหาพี่โทรหาน้องยังไม่ได้เล่นบอล
ความหมาย
เป็นเรือคู่ครับ
ฮะ
เป็นยันคู่ของอาจารย์ครับ
ไฟที่แล้วไม่ทันได้เล่นใช่ไหมพี่
ของอาจารย์อะไรครับบอกได้ไหม
ของหลวงพ่อสมัยสุจิโตครับ
โอ้โห นี่ของเราของเครื่องรางของขลังเต็มเลยเอ้า
แล้วก็สรุป เอาสุดท้ายนี้
บอกแฟนมวยหน่อยเอ้าบอกเลยหน่อยเอ้า
ปิดเลยปิดเลย
บอกเลยบอกเลย
สวัสดีครับผมยอดธงชัยทีเด็ด99ฝากติดตามผลงานไฟหน้าด้วยนะครับผมจะทำให้
บอกเลย เอาละครับ
โอเคครับ
เต็มที่
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
นี่ก็บรรยากาศหลังเกมของเจ้ายอดธงชัยเดช99ครับผม
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยครับ
วันนี้ก็ชนะน็อกยกที่2นะครับผม
เอาตั้งการ
ก็ชนะมา2ไฟต์รวดแล้วครับสำหรับเจ้ายอดธงชัยสวัสดีครับผมมัดปากพนังรายงาน